บริษัท C Mobility พัฒจำกัด ผู้แทนจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมลักชัวรี่ ZEEKR จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโชว์รูมยานยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมลักชัวรี่ ZEEKR สาขาศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการ ZEEKR House ศรีนครินทร์ได้รับการออกแบบให้เป็นโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐาน ด้วยมูลค่าการลงทุน 10 ล้านบาท รวมค่าตกแต่งและอุปกรณ์ โดยเน้นให้ความสำคัญในด้านบริการหลังการขาย การดูแลลูกค้าพร้อมศูนย์ฝึกอบรม และเสริมศักยภาพการดำเนินธุรกิจจากระบบนิเวศทางธุรกิจที่ครบวงจรของ NGC Asia โดยพื้นที่อาคารรวมกว่า 2,600 ตารางเมตร ภายใต้อาคาร 2 ชั้น ประกอบด้วยส่วนจัดแสดงหลักเป็นโถงหลังคาสูง สามารถจัดแสดงยานยนต์ไฟฟ้าได้ถึง 8 คัน พร้อมพื้นที่รองรับลูกค้ารถใหม่ และส่วนของบริการหลังการขาย นอกจากนี้ยังเตรียมโถงอเนกประสงค์ที่สามารถปรับใช้ทั้งสำหรับส่งมอบรถใหม่ และบริการหลังการขาย โดยแยกออกมาเป็นอย่างสัดส่วนจำนวน 6 คัน พร้อมกับติดตั้ง wall charger รองรับการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมกันถึง 4 จุด เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อบริการที่เป็นเลิศสำหรับลูกค้าทุกท่าน สัมผัสความสง่างามเหนือระดับ ผสานความล้ำสมัยของโชว์รูมยานยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมลักชัวรี่ ZEEKR House ศรีนครินทร์ที่มอบประสบการณ์ใหม่ สไตล์แบรนด์ยนตกรรมรักโลก พร้อมทดลองขับ ZEEKR X และสัมผัสกับ ZEEKR 009 พวงมาลัยขวาได้แล้ววันนี้ และเตรียมพบกับ ZEEKR House วิภาวดีรังสิตพร้อมเปิดบริการภายในเดือนกันยายน 2567